เมนูหมึกน้ำดำ กุ้งแช่น้ำปลาครับผม ชอแอป กระพงหม้อไฟก็มาครับผม มีโอกาสได้มาเที่ยวพัทยาครับวันนี้ ประมาณนี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวสวัสดีครับ